ถูก
โอเคต้อนรับสู่ช่องตีชาแนล
ที่จริงเอาไปขายที่นู่นคือของดี ไม่เหมือนกัน
ซึ่งเราก็จะมาอัดคลิป โอเค
ทำไมพูดภาษาไทยคุณภาษา
ซึ่ง เราก็จะอัดคลิปไปโอเคเริ่มได้
เดี๋ยวนี้มันแบบ พูดไม่ได้มันก็โปรแกรมมันมีอ่ะแปลง ในทีนี้มันครึ่ง พูดภาษานี่นะมันเป็นภาษาจีนเลย
โควิด-19 ทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาดีขึ้น จากการใช้แนวคิดการบำบัดฟื้นฟู
เออวันนี้ฉันกับหมวยกี่บาทวะ
และบันทึกเป็นหลักฐานทางการแพทย์
โอเค
ในประวัติศาสตร์ยังมีตำรามากมาย
เงียบได้ไหมเนี่ยเจ๊
อย่างเช่น ตงเขา
ไปไหนอีก
ไปเที่ยวไหนก็ได้
เฮ้ย
ที่ไม่มีเจ๊อยู่ในโลกนี้
ดูดูดู
และในงานวิจัย
แค่เปิด
ดู
ที่กล่าวมาในปัจจุบัน
เพลงเอง
มันรบกวนสมาธิของหนูในการเล่นเกม
ว่าให้ไปเตรียมให้พวกมันจะอยู่ได้นานไหมวะแม่
ภูมิปัญญาสู่แพทย์แผนปัจจุบันและแผนอนาคตด้วย
โอ้โหแม่บอกมันก็กันมันเล่นหนังไงวะเกมเนี่ย
เงียบๆหนูเนี่ยเอ้ยเงียบๆเลยป้า
และการส่งเสริมสุขภาพ
เงียบ
ในอนาคตอันใกล้นี้จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้ภูมิปัญญาจากทางการแพทย์แผนจีนและไทยเพื่อช่วยการพัฒนาแผนปัจจุบันเพื่อสร้างองค์ความรู้ความร่วมมือเทคโนโลยีทางการแพทย์เพื่อต่อสู้กับโรคระบาด
เปลี่ยนได้ยังไง เกมมันต้องไปอยู่ที่เงียบๆข้างนอกนู่นไป
ห่างจากทั่วโลก
จังเกิลดีที่จะเกิดจังเกิล
ช่วงข่าวภาคภาษาอังกฤษจากไทย PBS World นะครับช่วงนี้วิกฤตโควิด
โอเค
-19 ยังเป็นสถานการณ์ร่วมกัน
ซึ่งก็จะมีเสียง คนประหลาดมายุ่ง
สุขภาพแล้วมีคำถามครับว่าแล้วระบบเศรษฐกิจสังคมการดูแล
เฮ้ย ผมว่าจะไหล
ซึ่ง ช่าง
จ้างตัดหญ้า แล้วก็รับจ้างฉีดยาข้าว ทำไงได้ครับก็เสียใจก็ต้องทำใจเอาสู้ช่วยเขาทุกวิถีทางครับอยากให้เขาหายครับถ้าผมป่วยแทนลูก
อะไร เนี่ย
ควรจะอายุหาย
ฝั่งเราก็จะมีนาคอสมอทอด โจ๊กเกอร์เวลโลตันมอทอดโลตันเหรอ
พวกนี้อย่าดูเลย
แล้วก็เทลออกคิวเรนโจ๊กเกอร์อาริสเตอร์เบลดัมอาร์ตา
คนเดือดร้อนมันก็เดือดร้อนกันทุกคนแหละ มันไม่รู้จักพัฒนาตัวเอง
มอทอ กับโจ๊กเกอร์นี่แหละ
ดูแล้วแบบ ทำใจไม่ได้น่าสงสารแล้วแบบอย่าดูเลยดีกว่า
อะไรวะ
ขนาดคนรวยรวยมากๆยังเดือดร้อนเลย ยังลำบากเลย อย่างอันนั้นเลย
โอเค
เข้ารับบริการและจะทราบผลภายใน 1-2 วัน เจ้าหน้าที่จะได้
โอ้
ก็อยากตรวจเพื่อให้สบายใจครับ ก็ต้องขอบคุณ
ปึ๊บ ก็ได้บัฟฟ้าฉันขอบาดี ขอบาฉันขอบาอย่าเออหรออย่าแย่งฉัน อย่าแย่งฉันเออหรอเออหรออย่าแย่ง อย่าแย่งโอเค
แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งคนที่รอรายงานผล มีกลุ่มเสี่ยง
โอเคก็มีคน
คนนี้ในรายงาน
บุ๊บบุ๊บ ทิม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 
เมียนมา2คนชาวสปป.ลาว1คนนะครับโดยเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเข้ามา
โอเค มาต่อเลย
การถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ครับ
อืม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  ทิม ทิมเอาปุ๊บปุ๊บ
ผมไม่เจอเงินเหรอเนี่ย มันยังไม่เดือดเขามาเลยฮะ
โอเค ก็ต้องใช้สมาธิในการเล่นมาฉะนั้น โอเค นี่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  นี่ นี่ นี่เอาปุ๊บทิมหัว
บางกำลังเทศเลย
มันกำลังเหมือนเท่ อุ้ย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  อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ โอ้อลิสเตอร์ นี่จะไปเรื่อยเลื่อนไป อือ ผมคุมเลนเลย
สภ.แม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากยังคงจับกุมทั้งคนไทยและคนจีนนะครับที่เข้า
ย่อซึ่งจะมีเสียง
ก็ที่มันมีที่เมียนมา
กลุ่มนักข่าวหัวเขียวประกาศข่าว
เขาไม่เปิดแต่ประเทศข้างๆเขาเปิด
โอเคโจมตี ยะยะ ฮึบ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  ฮึบ โอเคกลับบ้านกลับบ้าน นี่ดูตัวนี้ก่อน
Alistair, HP is low.
อาเลสเตอร์ อาตาจะไปไหน
การลักลอบเข้าเมืองของชาวเมียนมานะครับพบว่าช่วงนี้ใน
บุษบาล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 าอะไรล่ะ โอ้มีแบนดิตอีก คือแย่งบัฟฟ้าซะหน่อยบัฟแดง โดน้ำนี่ก็เป้า ตาเขม็ง มอนสเตอร์มีอันติเหรอวะ อยู่ห่าง แล้วมีอันติ ทำดี ปุ๊บโอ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 โลมี อันติจริงด้วย เอามาดิมาดิมาดิ
เนี่ย นี่อาเซียงเหรอ
ใช่ใช่มาอัดเสียงอยู่
แล้วใครเป็นคนเล่น
หนูเนี่ย
เล่นแล้วจะลง YouTube เหรอ
ใช่
YouTube มีแล้วเหรอ
ยังแค่อัดไว้เฉยๆแล้วก็ลง
เจ๊ทำลงให้
ดี
แล้วต้องสร้าง YouTube ว่ะ
โอเค แตงหนึ่ง
สร้างอยู่แล้วถ้าไม่สร้างก็เข้าอยู่ไม่ได้ด้วย
โอเคแตงหนึ่ง
แล้ว TikTok
เพื่อนเรา double kill แล้ว
หนูไม่ได้โหลด
ฮึบ
โอ้ไม่สนใจ
อึบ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 
เนี่ย TikTok ที่เด็กวัยรุ่นเขาเล่นกันเยอะ
อึบอึบอึบพวกเราไม่ใช่เด็กวัยรุ่นพวกเราเป็นเด็ก
เด็กอะไรวะโอมมึงป่ะ
เด็กตาดำๆ
ไปเลย
เด็กตาดำๆ อืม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 ปึ๊บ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  ปึ๊บ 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 นี่ อืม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 
Your team has destroyed a tower.
อยู่กับอาตาด้วย ไป
Tower has been destroyed.
มันเอาป้อมเราไปหนึ่งป้อมนะเพื่อน อึ๊บอึ๊บปึ๊บ เอาไอ้โจ๊กเกอร์
เนี่ย ส่งงานตั้งเยอะตั้งแยะแล้วทำไมไม่ทำกัน คนไทยก็ไม่ทำแล้วขายลอตเตอรี่ดีกว่า
An ally has been defeated.
ขายไลน์แมนขายเก็บ
อาตาวันนี้มันตายของเจ้า โอ้มันตีป้อมแต่ละที รีบไปอย่างนี้เลย
Your tower has
ไม่อาตาวันนี้มันตายของเจ้า
โอ้
มันสกปรกว่ามันใต้เตียงไม่ถึงถึงหรือเปล่า
Has destroyed a tower.
ตาย ตาย ตาย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ชุบ
การท่องเที่ยวช่วงวันหยุดยาวกันนะครับนักท่องเที่ยวจำนวนมากไปชมความงามของสกายวอล์กแห่งใหม่ครับจังหวัดเลย
อืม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 
ซึ่งที่นี่ก็คุมเข้มงวดครับและความฝนตกทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็เว้นระยะห่างครับเราไปดูบรรยากาศล่าสุดกันเลยที่สกายวอล์ก
โอเคชุบ
อือหือ
An enemy has
ปึ๊บปุ๊บปุ๊บหลอดเฮ่เธอไม่มี
คึกคักตลอดทั้งวันนักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นไปชมความงามบนสกายวอล์กครับ
สกายวอล์ก
เท่าตึก30ชั้นทีเดียวนะครับแล้วก็มีสะพานกระจกยาว100เมตรก็มีนักท่องเที่ยว
An enemy has been defeated.
ขึ้นไปชมกันเยอะเลยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ยังไม่สวมหน้ากากป้องกันโควิด-19 ที่ทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยส่วนที่ภูลำดวนอำเภอปากชมนักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัสกับวิถีชีวิตชุมชนนั่งรถอีแต๊กนะครับขึ้นไปชมทะเลหมอกที่ปกคลุมพื้นที่สองฝั่งแม่น้ำโขง ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย20องศาเซลเซียส
เนม N N G T V
Your team has destroyed a tower.
มีเจ้าหน้าที่นะคะเขาวัดอุณหภูมิร่างกายคัดกรองนักท่องเที่ยวกันอย่างเข้มงวดเลยด้วยค่ะ
และก็สำหรับอุณหภูมิเลือกตัวเดียว
An enemy has been defeated.
บรรยากาศคึกคักทีเดียวนะครับที่มีนักท่องเที่ยวไปสัมผัสความเย็นชมทะเลหมอกบนสะพานช่อง
อึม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 
พอจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อึม อึม อึม
เพราะว่าช่วงเช้าอุณหภูมิลดลงต่ำสุดเนี่ยวัดได้ที่จุดชมวิวหิน
อืม
กระดาน
An enemy has been defeated.
วัดได้ 9 องศาเซลเซียสครับส่วนช่วงกลางวันก็มีลมเย็นสบายวัดได้ 26
Shut down.
อึบปุ๊บปุ๊บจะหนีเราจะหนีเราจะหนีไปไหน
ก้อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์บรรยากาศ
You have defeated an enemy.
แป๊บ นึง นี่ต้องดูอะไรก่อน โอ้โห เกือบที่โลเลยโห
บรรยากาศต่างๆภายในวัด
ถ้าเราหางานเราหาเงินมาเราเก็บเงินมาตั้งแต่
อึม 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 อึมอึม
แรกๆนะ ป่านนี้เที่ยวแล้วก็คนที่ขายของออนไลน์ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้
อึมปึ๊บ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 
เพราะอาทิตย์หนึ่งส่งของทีเลย
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใครจะเอาอะไรอาทิตย์หนึ่งส่งทีเลย
An enemy has been defeated.
อึ๊บ
กล่าวนะคะว่าแม้จำนวนผู้เดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะในช่วง
ไม่ต้องออกกอกเกิด
Destroyed a tower.
ใช่กอกเกิด
รถส่วนตัวปรับเพิ่มมากขึ้นค่ะ
Onslaught.
เพราะว่าประชาชนนิยมเที่ยวไม่ไกลนักแน่นอนว่าส่งผลดีต่อธุรกิจที่เกี่ยวข้อง
Ultimate.
ของข้าคือโดน โอ้โห ป้อมข้าล้วนๆโอ้โห
ในขณะที่ต้นทุนลดลงด้วยเพราะว่าไม่มีการว่าจ้างแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาค่ะ
คือช่วงนี้
เป็นเป้าหมาย
ต้องรอนานหน่อยเพราะว่าคนงานหรือว่าพนักงานเนี่ยมีน้อยนะครับแต่ว่าร้านอาหาร
อาจจะ
บริการแบบตามกำลัง
Attack the enemy
เฮ้ยเบาได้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 
Your team has destroyed a tower. Shut down. Your team has destroyed a tower.
แน่เหมือนล่ะ
สแกน QR ครบไปว่าอะไรนะ
Attack the enemy.
ไทยชนะ
อุ้ย
พี่เชียวก็เอาโทรศัพท์เราไปสแกนไปเหรอ แล้วก็
ก็คือเขารู้ว่าเราอยู่ที่ไหน
อ๋อมันคืนตังมันเอาที่ในทะเบียนโทรศัพท์ไว้
ว้าวจบเกม
ง่ายกว่าหรือเซ็นชื่อง่ายกว่า
ว้าวจบเกม
ชื่อเขาก็ไม่รู้ประวัติเรา
ว้าว ว้าว
ต่อไปนะก็
ถึงอยากให้นาคอสสกินที่มันเตะแต่ไม่ได้
คือเราเคลื่อนไหวเราลงภาพนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูประวัตินู่นนี่นั่นได้หมดเลย
อ๋อเท่ากับว่าอ๋อ เท่าว่าได้
อ่ะ
เป็น
เพื่อหมด
ข้อมูลส่วนตัวเราไป
ได้แอฟ
ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีราวๆ 90,000 ล้านบาทค่ะและเมื่อเกิดการใช้จ่ายในระบบ
คุ ว้าว
ผ่านร้านค้ารายย่อยต่างๆ จะทำให้เกิดการหมุนเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจประมาณ 200,000 ล้านบาท ช่วยพยุงเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสุดท้าย
เป็นไงล่ะ
รัฐบาลต้องหาวิธีการให้พ่อค้าแม่ค้า
โอ้
เร่แผงลอย มาตรการได้อย่างแท้จริง
เคน้องจบคลิปแค่นี้ก่อน